สวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับในช่วงของ Maths คณิตคิดวันละหนึ่งข้อ วันนี้เป็นข้อที่ เจ็ดสิบสาม ครับเด็กๆครับวันนี้เป็นข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของอสมการต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วใช่ไหมครับที่เราบอกว่าการแก้อสมการถ้ามีลักษณะการเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายสองชุดแบบนี้เราสามารถย้ายออกทั้งสองข้างได้เลยแต่วันนี้ครับ พิเศษครับถ้าเราจะทำแบบเดิมจะได้ไหมครับลองมาสังเกตครับเด็กๆว่าเราสามารถรู้ที่มาที่ไปว่าข้อนี้ทำได้ข้อนี้ทำไม่ได้นะครับสังเกตไหมครับถ้าเราย้ายเจ็ดออกไปนะครับทั้งสองข้างเหมือน Math trick ที่ผ่านมาเราก็จะเหลือตัวแปรมันไม่ได้เหลือตัวแปรชุดเดียวใช่ไหมครับเด็กๆมีชุดตรงกลางมีชุดทางขวามีชุดทางซ้ายเพราะฉะนั้นย้ายไปย้ายมาก็ไม่จบสักทีเพราะฉะนั้นใช้วิธีแบบเดิมไม่ได้ครับเราเลยต้องใช้วิธีแบ่งเป็นสองกรณีครับ นั่นคือเราจะแบ่งทำเป็นกรณีที่หนึ่งครับเราจะแบ่งทำทางซ้ายก่อน กรณีที่สองก็แบ่งทำทางขวาเพราะนั้นเราทำทางซ้ายก่อนนะครับทางซ้ายของเราก็คือ x ลบหนึ่งน้อยกว่า สาม เอ็กซ์ ลบเจ็ด นี่ครับกรณีทางนี้นะครับฝั่งนี้ก่อนเพราะนั้นเราก็ใช้การแก้สมการปกติเลยครับเด็กๆก็คือ ในเรื่องของการย้ายข้างครับการแก้อสมการนะครับย้ายข้างนะครับบวกเป็นลบลบเป็นบวกคูณเป็นหารย้ายหารไปเป็นคูณครับเพราะนั้นข้อนี้เป้าหมาย ให้เหลือ x ครับเพราะนั้นเราต้องย้ายใครครับ อ่าย้ายเจ็ดไปรวมกับตัวเลขย้ายตัวแปรมารวมกันเพราะนั้นเราจะเอาตัวแปรไว้ซ้ายหรือจะเอาไว้ทางขวาแล้วแต่เรานะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูคำนวณจะย้ายให้ตัวแปรมาอยู่ทางขวาด้วยกันนะครับเดิมทางขวาเขามี สาม เอ็กซ์ ย้าย x ตัวนี้นะครับซึ่งมีค่าเป็นบวกครับย้ายมากลายเป็นลบแบบนี้ครับ ส่วนตรงนี้ครับของเดิมของเขาคือลบหนึ่งครับตัวเลขเอาตัวเลขมาไว้ฝั่งเดียวกันครับลบเจ็ดย้ายข้ามฟากมาจากลบกลายเป็นบวกเจ็ดแบบนี้ครับ แค่จัดสรรครับตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับตัวเลขดำเนินการเลยครับ สาม เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ เหลือ สอง เอ็กซ์ ครับ ลบหนึ่งบวกเจ็ดเหลือหกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น x เดียวของเราต้องการให้เหลือ x ก็ย้ายสองไปหารนะครับเพราะฉะนั้นสองไปหารหกก็ได้เท่าไหร่ครับ สอง สาม หกครับนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับต่อไปเด็กๆครับเราไปดูกรณีที่สองนะครับกรณีที่สองเป็นสีน้ำเงินนะครับกรณีที่สองก็คือตรงนี้ครับ อ่าเราก็จะได้อะไรครับ สาม เอ็กซ์ ลบเจ็ด น้อยกว่า สอง เอ็กซ์ บวกสาม เหมือนเดิมครับเราจะเอาตัวแปรไว้ด้วยกันตัวเลขไว้ด้วยกันเพราะนั้นข้อนี้ครูคำนวณเอาตัวแปรไว้ทางซ้ายครับย้าย สอง เอ็กซ์ นะครับจากบวกมาเป็นลบครับเดิมเขามี สาม เอ็กซ์ บวกเป็นลบครับ นี่มาแล้วนะครับตัวแปรมาอยู่ด้วยกันแล้วส่วนตัวเลขลบเจ็ดต้องย้ายไปอยู่กับตัวเลขเลขสามของเดิมคือสามลบเจ็ดย้ายไปเป็นบวกเจ็ดนะครับนี่เด็กๆครับเริ่มสวยแล้วนะครับตัวแปรอยู่ด้วยกันตัวเลขอยู่ด้วยกัน สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบมาอีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้หนึ่งชุดเราจะเอาคำตอบมารวมกันตอบรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นไปได้ก็คือของเรามี x มากกว่าสาม x น้อยกว่าสิบเพราะฉะนั้นเราจะเขียน x ไว้ตรงกลางนะครับ x มากกว่าสามนี่แต่น้อยกว่าสิบเรียบร้อยครับเด็กๆเรามาเอาคำตอบรวมกันตอนท้ายเขียนในการเชื่อมแบบนี้ว่า x มากกว่าสามแต่น้อยกว่าสิบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการหาคำตอบในโจทย์ของการแก้อสมการให้ง่ายๆแบบนี้นะครับไปทบทวนนะครับเด็กๆแล้วแบ่งปันความรู้แชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆของเราเราจะได้เก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันคณิตคิดวันละหนึ่งข้อแล้วเจอกันในข้อถัดไปวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ